ไอ้171มาก่อนอะ แต่เข้าพร้อมกันนะทุกคน เฮ้ยน่ารักไม่หวี ฮือ เอาดิ เอาดิ อุ้ย แต่เรามาสองหัวว่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปคันนู้นนะทุกคน ทำไมไม่ให้เราไปก่อนวะ ไปแล้วค่ะ ฝั่งนู้นไฟเขียวแล้วนะ ไปแล้วว่ะ เฮ้ย แต่เรามาถึงสองหัวเลยนะทุกคน ไปแล้ว แล้วเข้าไปหลงค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะ รถธรรมดาขบวนที่252นะคะ จริงๆต้อง เอาริ้วอันนั้นมาทำขบวนนี้นะคะ ขบวนที่251แต่วันนี้ขบวนที่252นะคะ ล่าช้าเนื่องจาก รถยนต์ไหม้นะคะ รถไหม้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทำโดย 4408 นะทุกคน มาสองหัวอีกเช่นเคยนะ 4408 กับ 4419 เอ้ย 4418 ไปค่ะ ล่าช้า100 กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวต้องสลับหัวรถจักรหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ ต้องสลับพลลพลที่นี่นะ เนี่ยค่ะต้องสลับพลลพลที่นี่นะคะ เพราะว่าทางนี้เขาจะต้องกลับไปที่ประจวบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกดิเปลี่ยนริ้วอะ ป้ายก็ต้องเอามานะคะ ก็ว่าทำไมไม่ออกนะคะก็คือต้องรอพลลนะคะพลลพล พนักงานห้ามล้อนะคะแล้วก็ต้องเขียนปดลด้วยนะคะประกาศเดินรถนะ ว่าทำโดยหัวรถจักรอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไล่ริ้วขบวนเลยนะ สู้ๆฮะ <laughs> นี่นะคะ นี่ต้องไล่เก็บ แล้วก็ต้องไล่เลขริ้วด้วยนะคะนี่ค่ะท้ายไปแล้วอ่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ4408กับ4418นะคะไปแล้ว ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ก็ทำโดยรถจักรอันต้อมนะ4408นะคะกับ4418นะคะเนื่องจาก4418ไม่ค่ะ ที่มาของคำว่ารถไฟโดยแท้นะ
ขบวนรถธรรมดาที่ 252 ออกจากสถานีศาลายาไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปค่ะ
เดี๋ยวคันไหนวิ่งแล้วน่ะ ตามตูดแล้ว วันนี้มาถึงสองหัวแล้ว ช้ามา27 นาทีนะคะตอนนี้ ก็ขบวนรถที่251นะคะวันนี้สลับริ้วมานะคะเนื่องจากขบวนที่252นะคะหัวรถจักรมีปัญหานะคะเลยทำให้ต้อง เอาริ้วใหม่ออกมาจากทบนะคะแล้วก็ สถานีศาลายาก็เขาก็สลับตัวกันนะทุกคนสลับตัวเอาพลลขึ้นมาขบวนนี้นะคะเพื่อจะไปประจวบต่อนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะสลับหัวรถจักรแล้วก็เอาหัวรถจักรไปสำรองไว้ที่ไม่รู้ว่าเพชรบุรีหรือประจวบนะคะก็เอาไปสำรองไว้ที่นู่นด้วยเผื่อรถจักรคันใดคันหนึ่งมีปัญหานะคะส่วน252เมื่อกี้ที่สับเปลี่ยนที่สถานีศาลายาก็คือเข้ามาพร้อมกัน2หัวเหมือนกันนะคะคันนำเป็น4408นะคะ ส่วนคันที่ตุยก็คือ4418นะคะตอนนี้อยู่สถานีนครปฐมนะคะน่าจะดักขบวนที่31อีกขบวนหนึ่งนะคะแล้วก็จะกลับ ไปที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเอ้ย สถานีชุมทางบางซื่อนะคะ เหนื่อยอะ ประมาณนี้ค่ะ
ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 31 ครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 31 โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ ที่นี่สถานีนครปฐมก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจ
ก็เราจะไม่ได้ดักขบวนที่31นะคะเดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วนะคะกลับขบวนที่มาเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะ
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่ 1 มากเกินไปและข้ามไปมาระหว่างชานชาลาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ไปค่ะรถมาแล้วนะคะ
ชาลาที่ 1 เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 31 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ
ก็เราไม่ได้ดักต่อนะคะ เดี๋ยวเรารอ ทักษิณารักษ์เข้าแล้วเราก็ขึ้นรถเลยนะคะ เพราะว่าไม่รอเวลาออกเหมือนกัน เพราะว่า 4 โมงออกนะคะ คันข้างหลังเรานะคะ เลขอะไรวะ4225ปะ 225จริงด้วย ไม่15มันจ้าสนุก แดด ก็ขบวนรถเที่ยวนี้นะคะ นครปฐมก็อีกทีก็บ้านโป่งเลยนะคะ ส่วนเราเดี๋ยวต้องขึ้นขบวน 1118 แล้วนะ 13 ตู้นะคะ นางจะใช้ริ้วเดียวกับขบวนที่ 9 นะคะ อุตรวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ แต่อันนี้เป็นกรุงเทพหาดใหญ่นะคะ เริ่มเลยไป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 เราไปแล้ว เอาออกแล้ววะ ก็เป็นนางจะใช้ริ้วเดียวกับขบวนที่ 9 นะคะพูดอีกรอบหนึ่งนะคะใช้ริ้วเดียวกันนะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งขบวนรถ ชุมทางหาดใหญ่หรือขบวนที่ 32 นะคะ ที่ขึ้นมาจากทางใต้ล่าช้า เขาก็จะเอาริ้วของขบวนที่ 9 นะคะ ตอนที่จะทำขบวนตอนเย็นขึ้นเป็น 31 ก่อน แล้วไอ้ขบวนที่ 31 ที่ขึ้นจากชุมทางหาดใหญ่ไปก็จะทำเป็นขบวนที่ 9 นะคะ ส่วน ตู้นอนชั้นหนึ่ง นี่ค่ะ ใครจองได้นี่บอกหน่อยได้ไหมคะ ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ ไม่เคยจองได้เลยอะถึงเป็นคนรักรถไฟก็เหอะ อะไรก่อน เอาความจำสุด ปึ้ง
ขณะนี้ทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่ 118 ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะสู่ไปจอดที่สถานีตรงสำโรงเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ดีใจดีใจ